สวัสดีค่ะ เรามาพบกันวันพุธที่ 15 เดือนกุมภาพันธ์นะคะ วันนี้ก็ครบกำหนดจัดส่งสินค้าค่ะ วันนี้ไม่ค่อยมีเสียงเท่าไหร่นะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงเมื่อคืนฝนตกหนักค่ะ วันนี้ก็มีค่ะนำเสนอเลยเนาะ ตัวนี้เป็นจี้เหรียญสตางค์แท้ค่ะ เป็นจี้นะคะ เป็นจี้ฝังพลอยรัสเซีย สีพลอยสั่งได้ ตัวนี้จะรับฟรีออเดอร์มานะคะ อันละ 350 ฟรีส่งฟรีปลายทางค่ะ ตัวนี้มีจำนวนจำกัดนะคะ ลูกค้า ใส่กับสร้อยเงินสร้อยทองสร้อยอะไรก็ได้นะคะ ตัวนี้ค่ะ ไม่ได้ชุบค่ะ ฝังพลอยรัสเซีย เม็ดใหญ่นะคะ ไม่เล็กค่ะลูกค้า 350 บาทถูกมากนะคะ สีพลอยสั่งได้เลยค่ะ ด้านข้างขอสงวนเป็นสีขาวเหมือนเดิมนะคะ แต่เม็ดกลางนี้สีพลอยสั่งได้ค่ะ 350 บาทถูกมาก ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พลอยสีเหลืองสวยค่ะลูกค้า สนใจก็โทรมาได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์ทักไลน์มาก็ได้ 0988293961 ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นแหวนนะคะ แหวนล้อมค่ะ วงละ 380 บาท ตัวนี้ของเข้าแล้วนะคะ สีเหลืองเช่นกันค่ะ ตัววงเป็นงานเหรียญสตางค์แท้พ.ศ. 2500 ใส่โดนน้ำได้ไม่ได้ชุบค่ะ ลูกค้าไม่ผสมทองเหลืองนะคะ ใส่อาบน้ำซักผ้าไปเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูคู่กับจี้นะคะ นะคะ ให้ดูคู่กันเลย สวยค่ะพลอยสีเหลืองสวยนะคะ ใครสนใจก็โทรมาได้เลยเนาะเดี๋ยวของหมดก่อนนะ ตัวนี้เป็นแหวนควายค่ะ ที่แม่ค้าลงไว้จัดโปรให้นะคะ ตัวนี้ยังมีของอยู่ลูกค้ารีบทักมาเลย วันนี้อาจจะไม่ได้แจ้งราคาทุกรายการเนาะ ตัวนี้เป็นค่ะเป็นลายดอกฝังพลอยสีน้ำเงินค่ะ ด้านข้างเป็นพิกุลนะคะ ฝังพลอยสีน้ำเงินค่ะลูกค้า งานของทางร้านไม่ใช่พลอยแท้นะคะ เป็นพลอยรัสเซียค่ะ ตัวนี้เป็นแหวนเลข8หรือ Infinity นะคะ วงละ300สีพลอยสั่งได้ค่ะ ยังมีของอยู่นะคะ วงละ300บาทค่ะ ตัวนี้ก็เป็นเลข8เหมือนกันค่ะ ตัวนี้แต่ตัวนี้จะเป็นพลอยเต็มนะคะ300เหมือนกัน แล้วแต่ลูกค้าชอบเลยว่าจะชอบแบบไหน ตัวนี้ฝั่งสีขาว ตัวนี้ลูกค้าสั่งเป็นนพเก้าค่ะ นะคะ วงละ300บาทเช่นกันค่ะ ตัวนี้เป็นแหวนชูนะคะ ที่แม่ค้าจัดโปรให้วงละ300ยังมีของอยู่นะคะ พลอยสวยมากค่ะลูกค้าวงละ300คุ้มมาก ตัวนี้เป็นแหวนชูลายนางเอกของทางร้านค่ะ สีพลอยสั่งได้ค่ะ วงละ300บาท นี่นะคะ ชอบสีไหนก็สั่งมาได้เลย บางสีอาจหมดค่ะ ตัวนี้ของใกล้หมดแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นพลอยชมพูหรือแดงเบอร์5ตัวนี้เป็นขาวล้วนค่ะ วงละ300ฟรีส่งฟรีปลายทางนะคะ สีของงานสตางค์ก็จะเป็นสีแบบนี้เลยค่ะลูกค้า จะออกทองโบราณไม่ใช่ทองชุบนะคะ สีแบบนี้เลย เช็ดได้ขัดได้ด้วยน้ำยาล้างเครื่องประดับทั่วไปเลยค่ะลูกค้าค่ะ ตัวนี้ยังมีของอยู่นะคะ สนใจแคปรูปมาได้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นชูใบไม้แม่ค้าจัดโปรอยู่280ค่ะลายนี้ ต้องการสีขาวสั่งได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นแหวนหัวใจลูกค้าดีไซน์มาตามนี้นะคะ เราทำตามที่ลูกค้าสั่งค่ะ ถ้าสีพลอยมีจะทำให้ลูกค้านะคะ ถ้าไม่มีก็คือไม่ได้ทำให้เนาะ สนใจแบบไหนก็โทรมาสั่งได้เลยนะคะ แอดไลน์ไม่เป็นโทรมาก่อนก็ได้ 0988293961 ค่ะ ตัวนี้เป็นแหวนตะกร้อวงละ300บาทค่ะลูกค้า แหวนตะกร้อนะคะ ตัวนี้เป็นงานที่แม่ค้าแบบใหม่ล่าสุดแม่ค้าจัดโปรอยู่นะ350บาทค่ะ สวยนะคะ ตัวนี้สวยมาก เนี่ยค่ะลูกค้า จะคล้ายๆลายรวงผึ้งนะคะ แต่ตัวนี้จะราคาเบากว่า ถ้าเป็นลายรวงผึ้งตัวนั้นจะ400กว่าบาทนะคะ ตัวนี้อยู่ที่350ค่ะลูกค้า แบบใหม่ล่าสุด ส่วนตัวนี้เป็นแหวนซุ้มค่ะ แหวนซุ้มยังมีของอยู่นะคะ รีบทักมาเลย ตัวนี้เป็นนพเก้าค่ะ ใส่ออกกับชุดไทยนี่สวยมาก เลิศค่ะ แหวนซุ้ม ตัวนี้เป็นแหวนทับทิมค่ะ แหวนทับทิมแท้ด้านข้างฝังพลอยรัสเซียค่ะ ตัวนี้จะมีขาด้วยนะคะ ทับทิมจะมีขา6แฉกนะคะ 450 บาทค่ะ แหวนปอกมีดยังมีอยู่นะ วงละ300จ้า ให้ดูสวยมาก จี้สวยมากค่ะ ตัวนี้เป็นจี้นะคะ ตัวนี้เป็นแหวน จี้350แหวนวงละ380ค่ะ แหวนล็อกพลอย3แถววงละ380 บาทค่ะ ลูกค้ายังมีของอยู่นะคะ สีพลอยสั่งได้ค่ะ ตัวนี้เป็นขาวล้วนเลิศมาก 380 บาทค่ะ ล็อก3แถว รอบนี้ไฮโซนพเก้ามานะคะ ลูกค้าสั่งแบบ <coughs> อลังการมากค่ะ แม่ค้าไม่ค่อยสบายนะคะวันนี้ แหวนไฮโซวงละ550ค่ะ ฝังพลอยนพเก้าต้องการสีอื่นสั่งได้เลยนะคะ ตัววงหนาแข็งแรงเป็นงานฝังไม่ติดกาวค่ะ ลูกค้าตัวนี้ใช้พลอยเยอะมาก สีที่สวยที่สุดก็คือสีขาวกับนพเก้าค่ะลูกค้า นพเก้าก็จะสวยนะคะ แฟนตาซีมาก ชื่อเขาก็บอกนะคะว่าไฮโซ เป็นพลอย9สีค่ะ เลิศๆ ตัวนี้เป็นแหวนหน้าเหลี่ยมนะคะ ลูกค้าสั่งด้านข้างเป็นนพเก้าค่ะ ข้างในเป็นสีน้ำเงิน แบบนี้ยังมีอยู่นะคะ ต้องการสีอื่นสั่งได้ปกติด้านข้างนี้จะฝังขาวล้วนนะคะ อันนี้ลูกค้าสั่งมาให้ทำแบบนี้เนาะ ถ้าใครที่ชอบแบบนี้ก็สั่งได้หรือต้องการขาวล้วนก็สั่งได้เลยค่ะแหวนชายหน้าเหลี่ยมค่ะ ก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้า ถ้าใครที่เล่นเฟซนะคะ เข้าเฟซได้นะ ยุพินแหวนสตางค์ค่ะ เข้ามาขอเป็นเพื่อนกันได้นะคะ ส่วนตัวนี้เป็นสร้อยข้อมือ2เส้นสุดท้ายแล้วนะคะ ของรอบนี้เนาะ แล้วก็รอบหน้าก็จะของเจ้าก็จะมาปลายเดือนนะคะ คนที่สั่งกำไลสั่งสร้อยข้อมือเพชรหรือสร้อยยุโรปไว้นะคะ ของจะเข้าปลายเดือนเนาะ จะทยอยทำให้ลูกค้าค่ะ ตัวนี้เป็นลายตุ้มขั้นพลอยค่ะ เส้นละ680บาทนะคะ ตัวนี้ของหมดแล้วก็จะเข้าอีกทีปลายเดือนค่ะลูกค้า ก็วันนี้ก็ คร่าวๆโดยประมาณนี้นะคะ ฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์ให้แม่ค้าด้วยนะจ๊ะ ก็มีลูกค้าทักมาบอกว่าไม่เห็นวิดีโอของแม่ค้าเลย ค่ะ แม่ค้าก็บอกว่าลูกค้าได้กดติดตามไหม ลูกค้าอาจจะไม่ได้กดติดตามหรือเปล่า เพราะว่าถ้ากดติดตามอ่ะจะต้องเห็นวิดีโอของแม่ค้า นะคะ เวลาแม่ค้าโพสต์วิดีโออ่ะมันก็จะเด้งไปนะคะ เด้งแจ้งเตือนไปที่ช่องนะคะ ลูกค้าบอกว่าให้ส่งวิดีโอให้ดูหน่อย ส่งวิดีโอทางไลน์แม่ค้าไม่สามารถส่งได้นะคะ เพราะวิดีโอที่แม่ค้าอัดเนี่ยจะ10กว่านาทีขึ้น ถ้าจะส่งทางไลน์ต้องไม่ถึง5นาที แล้วจะให้แม่ค้าแบบ อัดวิดีโอส่งให้ทุกคนอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะคะ ลูกค้าต้องกดติดตามแม่ค้านิดนึงนะคะ แล้วเข้าไปดูที่ช่องนะคะ จี้สวยนะฟรีออเดอร์มาได้เลยนะคะ อันละ350ค่ะ เก็บปลายทางพกโทรศัพท์รับโทรศัพท์ด้วยนะลูกค้า ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง ขอให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ แม่ๆทุกๆท่านรักษาสุขภาพด้วย รักษาสุขภาพด้วยนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลง ค่ะเมื่อวานฝนก็ตกตั้งแต่ตอนเย็นนะคะ แล้วก็เมื่อคืนช่วงดึกๆที่นี่สระแก้วก็ตกอีกนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีแม่ๆทุกๆท่านค่ะ บ๊ายบาย